สวัสดีครับผม โอ้เคยเนียติร้อย หายห่างหายหายหน้าหายตาไปนาน สวัสดีไปทาง YouTube ครับผม สวัสดีไปทางแฟนเพจ Facebook ด้วยแล้วกันครับผม
ไปเอาลื่น
เดี๋ยว
ที่ไหน
มีบอกว่าน้ำช่วยทำให้การพูดจาเราลื่นไหลกว่าเดิม เย้ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านโคกเหล็กเนาะ โคกเหล็กตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กำลังอยู่เตรียมงานงานบวชนะครับงานบวช วันนี้ก็อยู่กับทีมงานสัญญาซาวอีกเช่นเคยครับผม บะประโดชมองเต้มันนะ
เขารู้หมดแล้ว
<laughs> ชื่อนี้การันตีครับโคกเหล็กสัญญาซาวครับสัญญาซาว อ่าแต่ก่อนก็จะเป็นตู้ดั้งเดิมก็ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
สี่ดอก
สี่ดอกสิบใบ
ได้ข่าวว่าจะ เล่นหนังคืนก็สงสัยจะหวนไปตู้นั้นคืนอีกแล้ว <laughs> นี่ครับอาจารย์เสียวุฒินะครับ
ครับ
นี่ครับเสียวุฒิอ่ะวันนี้จะให้คนนี้ present ดีกว่า
ครับ
นี่ครับ ทีมงานเดียวกัน เป็นอ่าตู้ เดียวกันเลย สูตรเดียวกันครับเสียงกลางก็ช่างคนทำเดียวกัน
นั่นเดียวกัน
ตู้เบสก็ช่างคนทำเดียวกันเอ้า วันนี้ก็ถือว่าเป็นสองหน่วยดีกว่าเนาะ
สองหน่วยรวมสองหน่วยครับ
สองหน่วยครับ อ่าเสียวุฒิก็จะเป็นหน่วยหนึ่ง ทางนี้มน
ครับ
มนมนอะไรนะ
มนซาวแอนไลท์
มนซาวด์ไลท์ก็จะเป็นอีกหน่วยหนึ่งแต่ว่าถ้าชุดใหญ่เขาก็จะรวมรวมตัวกัน จริงไหมอาจารย์
ครับผม
อ่ะมาวันนี้ใช้คุมพลังอะไรบ้างแนะนำเร็วมันจะมืดก่อน อ่าแนะนำเลยครับ
เอส เอ อี ครับ สิบ เอ็กซ์ ครับเสียงกลาง
ตัวนี้ สิบ เอ็กซ์ ตัวท็อปเนาะ
ครับผมตัวท็อป
ขับเสียงกลาง อ่า channel ละกี่ใบครับอาจารย์
อ่า อันนี้ชนะสี่สี่ใบครับ
channel ละสี่ใบเนาะ
ครับ
สามแท่นเลยบอก
สองเส้นครับ
สองแท่นนี้ขับเสียงกลาง channel ละสี่ใบ
ครับ ครับ
อ่ะตัวนี้
นี่ครับ เบสข้างละสองครับ
ขับเบสข้างละสอง
ครับ
ครับผมอ่ะมา
วาเทคข้างละสามครับสามพัน
อันนี้ข้างละสามแต่ว่าไม่ได้หมุนเต็มนะครับนี่
ครับ
บ่ายโมง
สามโมง
อ่ะมา
ครับ นี่ห้าพันครับข้างละสาม
โอ้ตัวนี้ห้าพันเนาะ
ครับข้างละสาม
ห้าพันค่าละค่าละสามตัวนี้ค่าละเท่าไหร่นะ
ครับ สามกัน
ค่าละสามเหมือนกัน
ครับผม
เอาแล้วทำไมตัวนี้มันอัดเต็มอ่ะ
ปล่อยตรงข้อดอกดอกต่างกัน
อ๋อ อ๋ออันนี้มันอีกดอกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับครับ
อ๋ออีกดอกอีกยี่ห้อหนึ่ง
อันนี้ดอกดอกเรเทคตัวนี้เป็นของ พี อาร์ พันสอง
อ๋อตัวนี้ พี อาร์ พันสองตัวนี้ใช้ใช้ขับดอกเรียวเทค
ครับ
มาเป็นครอส
คาดาครับมันสองทางครับผม
ตัวเดิม อันนี้สองทางหรือสามทางอาจารย์
สองทางครับ
สองทางเนาะ
ครับ
อ่าทาดาสองทางครับผม
ครับ อี คิว
ก็ทาดาเหมือนกัน
ครับผม
นี่ครับผม
ครับ
ดูการคัด อี คิว นะครับ เอ๊ะเมืองเกลือเลยเอามิกจาน
ครับของมินิแปดสิบครับ
นี่ตัวนี้นะครับมินิแปดสิบนะครับ ดูครับ แจ๋วเลย
แปดสิบ ครับ
เอา ไปที่ตู้ลำโพงดีกว่า ถ้าทุกคนดูทุกคนจะรู้นะครับถ้าใครอันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อ่ะมาแนะนำกันใหม่ครับ จวดเลยจานตู้เบสเป็นของ
PN แปดสิบครับข้างล่างใช้ดอก พี อาร์ พันสองข้างล่างหมดเลย
อ่าตู้เบสเป็นของ P ช่างพล PN แปดสิบ
ครับ
นะสูตร PN แปดสิบ
ครับ
ข้างล่างเป็นดอก
พี อาร์
ข้างล่างเนี่ยฮะแถวล่างสุดเป็นพี
ครับ
อาร์ แถวบน
เป็นเรียวเทคพันห้าร้อยวัตต์
แถวบนเป็นเรียวเทค พันห้าร้อย วัตต์
ครับ
อ๋ออะ
กลางก็ของกิฟครับดอกใช้ดอกของกิฟแหลมตองแปด
กลางฝั่งนี้
ครับ
ฝั่งนี้นะ
ครับ
ที่มีสติกเกอร์สีแดงมนซาวไลท์นะครับใช้ดอกของกิฟ
ครับ ครับ ครับ
ตัวไหนรุ่นไหนครับอาจารย์
รุ่นหนึ่งสองสี่ห้าครับ
หนึ่งสองสี่ห้าเสียงแหลม
ครับ แหลมตองแปดครับ
แหลมตองแปด
ครับ
นี่ฮะเป็นงานของช่างศักดิ์
ใช่ครับครับ
ศักดิ์บุรีรัมย์ถูกไหม
ใช่ครับ
งานเนี้ยบครับช่างศักดิ์ เดี๋ยวผมให้ดูงานช่างศักดิ์นะครับ อันนี้คือสั่งมาหลังสูตรนี้
อันนี้มาก่อน
อันนี้มาก่อนเนี่ยฝั่งนี้มาก่อนอันนี้คือสั่งมาทีหลังจะได้ตะแกรงปั๊มตะแกรงปั๊มเนาะ
ครับตะแกรงปั๊มครับ
ตะแกรงปั๊มแล้วก็ไอ มันจะอยู่ด้านใน
ใช่ครับ
เวลาชนมันจะไม่ไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้มันจะขอบตะแกรงมันจะโค้งนะครับอยู่แล้วเวลาชนมันจะบุบ
ครับ ตอนนี้มันมีรอยกันขอบข้างในเลย
อ่าใช่
ครับกัน
นี่ฮะงานช่างศักดิ์นะครับช่างศักดิ์บุรีรัมย์นะครับสนใจเสียงกลางงานแกเนียบนะครับ สวยครับช่างศักดิ์ทำงานสวย นี่ฮะสติกเกอร์ของเขานี่ มนซาวไลท์
นี่ชื่อของเองครับ
มา ฝั่งนี้
ในของใช้ดอก เขียวมรกตครับ
ฝั่งนี้คาเนะใช่ไหม
ครับคันนี้เขียวมรกต
คาเนะเขียวมรกตเสียงแหลมไอเสียงแหลมเป็นของ
ครับ สองแปดเหมือนกัน
ตองแปดเหมือนกัน อันนี้ก็ตู้ของช่างศักดิ์เหมือนกันนะ นี่ครับสั่งมาจากช่างศักดิ์บุรีรัมย์ครับผม แจ๋วเลย อ่า อันนี้ล็อตก็ล็อตแรก
ครับรถอะไรครับ
อันนี้ของเสียวุฒิสัญญาซาวอันนี้ของมนนะฮะ
ครับ
อ่ะของมนตู้ไหนตู้ข้างบนหรือข้างล่าง
ด้านล่างด้านล่างครับ
ข้างล่างเนาะ
ครับ
นี่ครับ เขาจะเป็นพี่น้องกันนะครับเปิดถ้าเป็นชุดใหญ่เขาก็จะไปด้วยกันแต่ถ้าถ้าชุดเล็กก็จะแยกแยกไปเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม ส่วนมากเขาจะออกชุดแปดคูณแปดมากกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนมากเห็นออกแปดคูณแปดเนาะแต่แต่ถ้าชุดใหญ่จริงๆก็จะเป็นชุดนี้เลย
ใช่ครับแปดแปด ใช่ครับ
นี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังก่อนนะครับการต่อสาย เป็นเสาทรัสนะครับ กี่เมตรนี่
อันนี้หกเป็นครับ
หกเมตร
ครับ ทำเองครับผม
ทำเองเลยใช่ไหม
ครับทำเองใช้เองครับ
เจ๋วเลยเสาทัดนะครับ นี่ ตัวนี้ข้างละสองดอก
ครับ
มาฝั่งนี้
อันนี้ไปสามข้างบน
อันนี้สามเนาะ
ครับนี่สามมันไปสาม
อ่านี่ฮะ นี่ PN แปดศูนย์
เสาทัดเพิ่งฐานเพิ่งทำเสร็จใหม่ครับยังไม่ได้ลงสี
อ๋อนี่ฐานทำใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ทำไว้สำหรับลงสิบสองใบแต่เหลือสิบหกใบยังไม่ได้ทำอ่ะที่ว่าฐานมันอ่ะ
อืม อ๋อฐานสิบหกใบยังไม่ได้ทำ
ครับ
อันนี้คือทำฐานสิบสองใบ
ใช่ครับ จะมีจุดกลางจุดเล็กเนี่ย
เออเออใช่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 
ครับ
อ่ะประมาณนี้ครับ
ครับ
ด้านหลังตู้สายเบอร์อะไรอาจารย์
อันนี้ถ้าสายพ่วงเป็นสองคูณหนึ่งห้าแต่ตัวล่างเนี่ยสองคูณหนึ่งห้าเหมือนกันครับ
อ่าแล้วสายลากไปที่ power กี่เมตร
ยี่สิบเมตรครับ
ยี่สิบเมตร
ใช่ครับ
อ่ากำลังดีเลยครับ
ครับ
ไม่ลากยาวเท่าไหร่นะครับ นี่ เขาจะไม่ได้สั่งตัวท็อปนะเป็นตัวรองท็อปมากกว่านะเพราะเป็นตะแกรงสีตะแกรงฉีก
ใช่ครับรองท็อป ครับครับแกงฉีกครับ
ไอ้พวกตะแกรงเนี่ยถ้าอยากได้ก็สั่งใส่เองก็ได้เนาะก็ไม่ยากเนาะ
ใช่ ครับ
นี่ประมาณนี้ครับผม กับทีมงานสัญญาซาวโคกเหล็กตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันอีกหนึ่งทีมงานอาจารย์ติดต่อเครื่องเสียงได้ทางไหนบ้าง
ก็ทาง Facebook ครับมนเสกสรรครับ และเบอร์โทรศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สองเจ็ดครับ
แล้วก็ทาง Facebook ธนโรจน์เจริญรำ
ครับ ใช่ครับ
อ่าของเสียวุฒิเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ติดติดต่อได้ทั้งสอง Facebook ครับผมเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดีกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อ่ะว่าจะลั่นขนาดไหนชุดนี้ เราอยู่ที่งานบวชนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เตรียมเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ
อยู่ได้บอก ได้บอก แม่แก้วเป็นวันและเดินอยู่บนหาดทรายมันลูกสาวไผคือมางามแท้ละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามต้องตามต้ององลงมงลงเราไม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานมันอยากจะมีลูกชายคงลองเลยละโดนลูกชายได้แม่มันมา I just wanna be you ได้บอก โอ้และน่ารู้ว่าเราแค่เป็นฟ้าได้บ่นอน Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง หอมดังดังทางในวังโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเป็นหมดรงลองเจาะลองจงอะเด่นโดดีดงแล้วมาเห็นหน้ามนหาลังเจียงกะมงเจงมองเจงมองอะเด่นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเป็นหมดรงลองเจาะลองจงอะเด่นโดดีดงแล้วมาเห็นหน้ามนหาลังเจียงกะมง มองมองรูปหล่ออย่างพี อันนี้ต้องแบบนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอ้ผิวสีแทนเด้อสีดำมีงานประจำขับเจสสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้าให้ถือใจเอาไอ้อยากให้ฟรีๆกระดาษก็คือวินเซิร์ฟก็มีไอ้ให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอ้นั้นถึงใจ I just wanna be fan you ได้บอก อ๋อแล้วน้องรู้ว่าเราแค่เป็นแฟนได้บ่น้อง Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในละโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลองจ้าลองจงอะเด่นโดดีดงแล้วมาเห็นหน้ามันแล้วถึงกะมองเทงโมเทงมงอะเด่นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลองจ้าลองจงอะเด่นโดดีดงแล้วมาเห็นหน้ามันแล้วถึงกะมองเทงโมเทงมงอะเทงโมเทงมง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลสีน้ำใจด้วยนะคะ หัวใจอายห้องดังมันโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นมาตรงลองจ้าลองจงอะเด่นโดดีดงแล้วมาเห็นหน้ามันแล้วถึงกะมองเทงโมเทงมงอะเด่นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นมาตรงลองจ้าลองจงอะเด่นโดดีดงแล้วมาเห็นหน้ามันแล้วถึงกะมองเทงโมเทงมงอะเด่นโดดีดงเทงมงเทงมงอะเด่นโดดีดงเทงมงเทงมงอะลองจ้าลองจงเทงมงเทงมงอะลองจ้าลองจงแล้วมาเห็นหน้ามันเด่นโดดีดงเทงมงเทงมงอะเด่นโดดีดงเทงมงเทงมงอะลองจ้าลองจงเทงมงเทงมงลองจ้าจงแล้วมาเห็นหน้ามันเด่นโดดีดง I just wanna be fan you ได้บอก ได้บ่น้อง
ส่งต่อจากน้องเยศิริวงศ์ครับผมครับ
อ่ะอาจารย์ เดี๋ยว ขอกันตรึมสักเพลงกันลิขสิทธิ์ครับ น้องหนิงออนจิราก็ได้ครับเพลงงานบวช เดี๋ยวให้อาจารย์หาเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ หนิงออนจิรางานบวชครับ กันลิขสิทธิ์เด้อพี่น้อง <laughs> ทำไมบางดำถึงชอบเอ่อเปิดให้เขาเปิดซาวกันตรึมครับกันเรื่องลิขสิทธิ์จริงๆครับ นี่ฮะผมพลังก็จะประมาณนี้ สเต็ปก็หม้อดึงไฟเป็น อ่า เท่าไหร่เนาะอาจารย์หม้อดึงไฟ
ร้อยแอมป์ครับ
ร้อยแอมป์เนาะ โอ้โทรศัพท์เข้าของใคร เอาใส่จวดอาจารย์ บาย
สไลเมนสไลเทก็เมียงแต่แม่ว่าน้องเอา โกนน้องของน้องเตรา แม่น้องเอา ก็อ้อยอภัย ไงแน่อรนะ แม่เอาบานตูลไตร บองปะโอนตาเยย โจรโมตูลไตร ทองคเนีย เมียนต้องรถเฮ แม่ติดต่อ ต้องกันตรึมอ้อยบองปอนยังบ้านเรื่อม เนียงกันตรึม เนียงสไร เกยขอเกยข้างแม่น้องเอามันทาโอย อเดือตา เรือใหญ่ โจลโมตูนไตร ของคเนีย มันอ้อยโกนปรอคอนแม่ นออินกี บูตเราตามประเพณี สมศักดิ์ศรีคนโกนปรอง มุนเตาทหารอ้อยบุรีนสันจอ สองคนอ้อยรันดอง สโมแม่รัวประปูนออย มันอ้อยโกนปรอกคอนแม่ นออิลกี ปูตเราตามประเพณี สมศักดิ์ศรีคนโกนปรอง มุนเต้าทหารอ้อยบุรินสันจอ สองกุนอ้อยรันดอง สะโมแม่รัวประปูนอ้อย ไงแน่อรนะ แม่เอาบานตูลไตร บองปะโอนตาใหญ่ โจลโมโตลไตร อนุโมทนี
โอ้ลุยจนาบ สันไทยนะสันไทยสั่งซีลุยจนาบ <laughs> เอาพอแล้วจาน พอหอมปากหอมคอครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าสนใจตู้ ช่างพลครับตู้เบส PN แปดสิบ นะครับก็สั่งได้นะครับ ที่ช่างพลนะครับ เอ่อเสียงกลางก็เป็นของช่างศักดิ์บุรีรัมย์นะครับนี่งานสวยๆเลยครับ เดี๋ยวให้พระอาจารย์เขาเสียบไฟก่อน ราคากันเองนะครับงานนี้เอ้า เสียวุฒิฝาก
ครับผม
ติดต่อเครื่องเสียงครับผม
ติดต่อได้เลยครับตาม Facebook เลยครับ ธนาโรจน์เจริญรำ
ภาษาไทย
แล้วก็ มน ซาวเอ้ยมนเสกสรร
มนเสกสรรภาษาไทย
ครับ
ครับภาษาอังกฤษครับ
ครับ ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษป่ะ
ครับ
อ่ามนเสกสรรภาษาอังกฤษเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรอาจารย์
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สองเจ็ดครับ
อ่ะเบอร์โทรทางนี้ มา
เบอร์โทร แป๊บหนึ่งครับ
สะดวกทางไหนก็ติดต่อทางนั้นครับผม
ครับสะดวกสะดวกทางไหนติดต่อทางนั้นเลย
เอา ติดต่อทาง จานมนก็ได้
ครับ
ครับ
Facebook ก็มน
เสกสรรครับ
เสกสรรนะครับภาษาอังกฤษหรือไม่ก็ทาง Facebook ก็ธนโรจน์เจริญรามครับผมกับทีมงานสัญญาซาวตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชครับผมอ่ะขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับ
ธนาโรจน์
เดี๋ยวครับ
ครับ
อ่ะลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
นี่ ได้มาเจอกันอีกรอบในรอบกี่ปีนะอาจารย์
โอ้ย ปีหนึ่งเต็มๆครับ
โอ้ไม่ได้เจอกันครับนานจริงครับนะ
เกือบหนึ่งปีที่ว่าอยู่บ้าน
ใช่เนาะนานแล้ว
มากครับ
อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม